สวัสดีครับ สวัสดี FC ลุงโตเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มีเมนูนำเสนอครับ มีทำลาบปลาดุกครับ หลังจากเราสับปลาดุกแล้วก็รวนเรียบร้อยก็ต่อไปเป็นการปรุงเครื่อง ข้าวคั่ว น้ำปลา พริก ผงนัว ผงนัว น้ำปลาร้านี่ใส่ไปเรียบร้อยครับ ใส่ในนี้เด้อ ต่อไปไปจ้ะ แรกก็เอาผงนัวก่อน ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมันอร่อย เคล็ดลับความอร่อย มีไว้ทำ เคล็ดลับความอร่อย เอามีแล้วนี่ โอ้ เคล็ดลับความอร่อยของเรา นี่ ผักนี่ ผักชี ผักชีนี่เราสับไว้เรียบร้อยครับ เราหั่นไว้แล้วครับ
แล้วก็มะนาว
ชีมะนาวไว้ทีหลังครับ แล้วก็มีข่าอ่อนนิดนึง เพิ่มความอร่อยของเรา น้ำปลา ปั๊บ แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะหวานเกิน โอ้ มันจะเค็มเกิน แล้วก็พริก พริกตามความเหมาะสม เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรา ก็ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว นี่มีข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ก็ อ้าว หล่นแล้ว หล่นแล้ว มะนาว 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 มะนาวแล้ว มะนาวนิดหน่อย อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเปรี้ยว เยอะเดี๋ยวเปรี้ยวนี่ฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ มนุษย์ครับ คนให้เข้ากัน
เทียบ
วันนี้ลุงโตไม่ได้ใส่น้ำเยอะครับ ไม่อร่อย จะไม่เข้มข้น ถ้าใครชอบ พริกเยอะก็ใส่เยอะ นี่ฮะ ตัวนี้ไม่ทำเข้มข้นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก็ชิมดูกันครับ
ชิมด้วย
อร่อย อร่อย เป็นไงบ้างเชฟจอย
อร่อย
ครับผม เมนูลาบปลาดุก ทำกินเองครับ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ ว้า